3 2 1 สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Dry Surfing TV กับ Hamboard Biscuit 24 นิ้วนะครับผม รูปแบบรูปทรงจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค หลังจากที่เราแกะกล่องกันมาขนาดนี้แล้วครับ เรามาดูซิว่า Hamboard ตัวนี้ ให้ผลลัพธ์อะไรบ้าง ตัวนี้ Natural นะครับ คือ Hamboard Biscuit รุ่นที่มีสีสันเป็นไม้นะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับ ตัวท้องเขาและนี่คือ top ที่มีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Lucid Grip นะครับผมก็คือใช้สเปรย์กาวที่มีคุณสมบัติพิเศษจากอเมริกานะครับผมแล้วก็โรยเกล็ดที่เราเรียกว่าเกล็ดทรายนะครับผมลงไปเป็นแบบ clear นะครับผมก็จะได้ อะไรที่ ให้สัมผัสที่แบบรู้สึกเป็น nature ที่สุดนะครับผมตัวนี้เป็น bamboo นะทุกคน ลองดูชัดๆ แน่นอนครับเรารีวิวในร้านอาหารคุณก็จะได้ยินเสียงกันตลอดธรรมดาครับเราเลือกที่ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ข้างถนนก็ดีแล้วตอนนี้ อ้าว ล้อนะครับ แน่นอนตัวนี้มากับล้อขนาด 62 มิลนะครับ 80A แล้วก็เป็น bearing นะครับที่มีขนาด Apex 7 นะครับผมลื่นไหลแน่นอนตัวนี้ยังไม่ได้ set up นะเดี๋ยวลองดูว่าครูใหญ่จะ set up เป็นอะไรต่อ ส่วนตัวนะครับเท่าที่เรามองคือการเล่น Hamboard เนี่ยมันใช้แรงมากกว่าปกติทั่วไปแต่ว่า Hamboard รุ่น Biscuit Generation นี้มีความต่างนิดนึงตรงที่ Truck ครับ เขาใช้ Street Truck ที่ทำให้มันสามารถ carve ได้ง่ายขึ้นนะครับจากที่คุณเคยเล่น Hamboard ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆถึงด้านนี้ไม่ว่าจะเป็น Pescadito เป็น Rocker เป็น Hop หรือจะเป็น Classic แล้วก็ Pingle และอีกหลายๆรุ่นนะครับที่เราไม่ได้กล่าวถึงที่มีขนาดใหญ่มากใหญ่ท่วมหัวเดี๋ยวดูรูปด้านนี้ เดี๋ยว insert เข้าไป ก็ตัวนี้พกพาง่ายครับ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดแล้วน้ำหนักเบาอีกคุณลองดูแล้วกันมัน ถือง่าย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบกับ Hamboard ก็คือ 1 Hamboard เวลาถือแล้วรู้ว่าเป็น Hamboard ถือแล้วรู้ว่าเป็นเซิร์ฟสเก็ตแน่นอน เพราะว่า Hamboard เป็นเซิร์ฟสเก็ตด้วยระบบ HST Truck แต่ว่าต่างกันตรงที่ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น truck แบบ street นะครับผมเลยทำให้การเล่นง่ายมากจริงๆ จากใครที่เคยเล่น HST Truck ในรุ่นของ Limited ก็ตามแต่ ราคาก็หย่อมลงมาอีกราวๆ 2,000 บาทนะครับผมจากที่ต้องซื้อในราคา 10,000 ถึง 11,000 บาท ตัวนี้อยู่ที่ 8,000 บาท เป็น 8,000 บาทที่ เรียกว่ามีจำนวนจำกัดทั่วโลกเลยนะครับผม ลองดู สำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องขอบคุณหลายหลังภูเก็ตนะครับผมเซิร์ฟสเก็ตที่จัดส่งสินค้าให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ Dry Surfing แล้วก็เอามานำเป็น distributor จัดส่งต่อให้กับลูกค้านะครับผมสำหรับตัวนี้ระบบการบำรุงรักษาดูแลง่ายครับ เพราะว่าเนื่องจากเซิร์ฟสเก็ตปัจจุบันมันหาซื้อยากใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยก็จะมีเข้ามาอีกทีในเดือนหน้า แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้ มันจะขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง ซึ่งทางอเมริกาแจ้งเรามาแล้วว่ามันขายดีมากทั่วโลก เนื่องจากมันเล็กกระทัดรัด พกพาง่ายนี่แหละ มันเลยทำให้มันเป็นที่ฮอตฮิตตามชายหาดตาม beach hike ทั่วโลก ชายหาดดังๆ ก็ต้องไปดูกันนะครับผมว่าจะเห็นสาวๆเล่นหรือหนุ่มๆเล่น เนื่องจากมันพกพาง่ายปุ๊บมันก็เลยสะดวกในการที่เอาไปเล่นที่ไหนก็ได้ทั่วโลก ฉะนั้นตอนนี้ หากใครตัดสินใจเรื่อง Hamboard นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปการเล่นกัน ตัวนี้นะครับไม่ใช่รุ่น Limited สวัสดีครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น Limited แต่ว่ามันมีความ Limited ในตัวมันอยู่แล้ว ดูลายเซ็น signature ของ Hamburg ของบ้านนี้นะครับ นี่ ลูกเล่นการทำของเขาออกมาทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เนื้อไม้เป็น bamboo นะครับ เดี๋ยวค่อยจะซูมกันชัดๆทีหนึ่ง ตัวนี้รอง riser pad มาให้สูงถึง 1 นิ้ว เป็น riser pad แบบไม้ bamboo นะครับ ใช่ truck แบบ street นะครับผมไม่ใช่ HST นะครับผม HST นั้นใช้อีกระบบหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะ รับประกัน ง่ายชนิดแบบคุณจะติดใจ ระวังมันไวมาก อย่างที่เห็นนะครับผม แล้วก็เป็น nut and bolt แบบกันสนิมนะครับผม ก็ผมว่าโดยรวมแล้วในราคาเนี้ย ใครที่สนใจเซิร์ฟสเก็ตและอยากได้มาไว้ออกกำลังกายสำหรับเป็น surf training ผมว่า Hamboard เป็นทางเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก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 ปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตไม่มีขนาดที่จำกัดสำหรับคนตัวสูงเท่าไหร่ก็ตามแต่ จะเห็นได้จากสมมติว่าบางคนที่เล่น penny ฝรั่งที่มีความสูงถึง 180 190 เซนจะมีไหมมานั่งเลือกว่าต้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตไซส์กี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วไม่จำเป็นหรอกครับ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ดีนั้น วิธีการก็คือเอาตัวเราปรับเข้าหาเซิร์ฟสเก็ตเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อคุณเริ่มเล่นได้basic แน่นแล้ว คุณจะเล่นยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกัน เหมือนคุณขับรถ 4 wheel หรือรถสปอร์ตหรือคุณจะขับรถกระบะ หรือแม้กระทั่งคุณจะขับรถมอเตอร์ไซค์คุณก็จะเรียนรู้การปรับตัวเข้าหามันจริงไหมครับ ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้น แล้วพยายามปรับตัวเข้ากับมัน แล้วก็หาเทคนิคการเล่นที่ดีให้กับมันนะครับผม แน่นอนว่ายังยืนยันว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ต 10 นาที โดยที่ไม่เอาเท้าลงพื้น สามารถ cardio ได้สูงมาก บางคนน้ำหนักหายไปถึง 10 กิโลภายในเวลาเพียงแค่ 2 เดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการโยก การขับเคลื่อน dynamic ของมันนั้นเหมือนคนเล่นเซิร์ฟ ตอนนี้ก็คงจะต้องถึงเวลาเอาภาพการเล่นมาให้ดูกันละว่าเป็นยังไง แต่การเล่นเดี๋ยวเราลองดูว่าจะเป็น Biscuit ตัวไหนยังไง แน่นอนนี่เป็นหนึ่งในรุ่น Signature Series ของเขาจะมีตัว Bamboo Signature คือ Natural นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโบที่เห็นครูใหญ่เล่นบ่อยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Color ครับผม ที่จะแบ่งเป็น part 3สีแดงน้ำเงินเหลือง แล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นนั่นเอง ก็แบ่งกันตามปี ไม่ว่าเป็นปี 2019 2020 2021 นะครับผม ก็จะมีแบบหลากหลายนะครับผม ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็แน่นอนเข้าไปดูที่หลายหลัง ยังไงซะ สินค้ามีจำนวนจำกัดจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Biscuit หรือว่าเป็น Huntington Hop สามารถเล่นได้ เล่นได้ปกติแหละครับ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนไม่มีเซิร์ฟสเก็ตเพียงตัวเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นชอบตัวไหนก็ซื้อไว้ แล้วก็เป็นของสะสมเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านที่สามารถเอามันมาออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับผม ใครสนใจอะไรสอบถามได้ใต้ข้างล่างเนี่ยนะครับผมใน Channel YouTube ของเราก็เดี๋ยวยังไงซะ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตในปี 2021 เดี๋ยวเราจะมาบอกกันทีกับ Hamboard และแบรนด์อื่นๆต่อไปนะครับผม ส่วน 3 ตัวนี้ มีเจ้าของแล้ว เร็วมากมาไวและไปไวมาก ก็ขอบคุณนะครับที่อุดหนุนแล้วก็มาซื้อสินค้ากับเรา ตอนนี้ก็จะมีของพรีเมียมที่มอบให้กับทุกคนอีกเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ไม่น่าจะหายากอีกต่อไปแล้วเซิร์ฟสเก็ตขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบใช้ยี่ห้อไหนแบรนด์อะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจแล้วก็มาเล่นกันดูนะครับผม ไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะเจ็บแน่นอน การเล่นสเก็ตบอร์ดไม่มีไม่เจ็บหรอกครับ มีแต่เจ็บมากเจ็บน้อย เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องเจ็บตัว เราก็ต้อง safety รักษาความปลอดภัยด้วยตัวเอง อย่าลืมถุงมือนะครับ และน้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ก็สามารถฝึกได้ แต่ขอให้มีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะครับผมเซิร์ฟสเก็ตเล่นยากแต่เล่นได้ โอเค พบกันใหม่เจอกันในเทปหน้า สวัสดีครับ ฝากนิดนึง เมื่อซื้อสเก็ตหรือเซิร์ฟสเก็ตหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ setup แรกที่ต้องทำก็คือคลายน็อต4ล้อออก แค่น็อต4ล้อนะครับน็อตตรงล้อเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ เชือบ ใช่ครับตรงนั้นแหละครับ นี่เลยตรงนี้ คลายออกมา 1 มิลนะครับผมทั้ง 4 ล้อ เพื่อป้องกันการจะทำให้ลูกปืนไปกระทบกับตัวน็อตนะครับจนทำให้ลูกปืนแตกได้นะครับผมและทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของลูกปืนเต็มประสิทธิภาพนะครับนั่นคือลื่นขึ้นแน่นอน ส่วนจุดอื่นๆไม่ต้องไปยุ่งครับค่อยๆเล่นไปมันจะนุ่มนวลขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับผม การบำรุงรักษาไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าตัวนี้สมมุติถ้าเกิดมันเปื้อนนะครับ ใช้แปรงซักผ้าครับแบบขนอ่อนๆ ใช้คิเรอิก็ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นแชมพูค่อยๆขัดครับ โชคดีหน่อยตรงที่ว่ารุ่น Natural เนี่ยมันออกมาแล้วสีมันกลมกลืนต่อให้เล่นไงก็ไม่ดำส่วนของผมโบ๊ทตอนนี้ก็คือโอ้ยไปไกลมากแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยิ่งมีรอยนั่นหมายถึงยิ่งมากประสบการณ์ เล่นสเก็ตใหม่มันดูแล้วมันไม่ค่อยเก่งไงคุณ เพราะฉะนั้นเล่นแล้วมีรอยบ้าง มันมีการ fade นั่นแปลว่าประสบการณ์เรามากขึ้น โอเคป่ะ พบกันใหม่ ต่อหน้าเจอกันทุกคน สวัสดีครับโอ้โห